ส่งรถครับวันนี้ครับ ลูกค้า เพชรบูรณ์ รับรถครับอำเภอชนแดนครับ นี้ที่18พฤหัสครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ได้หล่อๆไปเลย 7610S หรือเรียกอีกรุ่นว่าเป็นรุ่น AT ครับ นี่ปั๊ม BPS ลายสกอตครับ ปั๊มติ๊กไฟฟ้าครับ เทอร์โบ ช่างวุฒิโคกสลุงครับ หม้อใหม่นะครับ เบาะนั่งใหม่ครับ วงพวงมาลัยครับ เพิ่มตัวหมุนให้ครับ ล้อหลังล้อหน้ายางใหม่4เส้นครับ ใส่โอตานิ A10 ให้ครับเป็นยางเรเดียน เวทถ่วงล้อ ข้างละ2ตัวครับ มีค้ำบังโคลนด้วยกันสั่นครับ แขนกลางแถมไปให้ลูกค้าครับ นี่แขนเก่า ลูกค้าสั่ง ให้ช่างดามเพิ่มครับจัดให้ครับ โซ่ข้างใหม่ครับมีหางลากพร้อมครับ ไฟท้าย ไฟราวหลังคาครับ เก็บงานให้สวยๆนะครับ หลังเผากลางครับช่างตั้มรถไถฟอร์ดครับ ลูกค้าขอมาจัดให้ครับ งานสวยๆครับสี powder coat ครับ มีของแต่งด้วย แก้มคาสแตนเลสครับ พร้อม ยิงลายครับชื่อร้านครับ น้ำมันเผาหน้า เช็คให้หมดครับ ใบมีดครับสวยๆเงาวับ สี powder coat ครับ สปอตไลท์หน้าเพิ่มอีก2ดวงครับ ไฟกระจังหน้าก็มีไปให้ครับอันนี้เป็นกองแห้งครับ ท่อไทเทเนียมครับ ช่างวุฒิโคกสลุงครับ ระบบไฟจัดเต็มนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ สวยงามครับ นี่เครื่องเป็น110เทอร์โบนะครับ ลั่นๆเลยครับเครื่อง